ไหนไหนคน 90 ชาวร็อกขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เพื่อชีวิตเยอะมาก ขอเล่นเพลงเก่าๆกันหน่อยละกัน เกิดทันหินเหล็กไฟไหมเนี่ย <laughs> ดูจากอายุหน้าเวทีแล้วน่าจะไม่ใช่ Gen Z เจอกันหน่อย Gen X Gen Y มอบเพลงนี้ให้ฟังกันหน่อยละกัน ใครเกิดทันหินเหล็กไฟ ง่ายเกินไปค่ะ เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่าง ที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายก็เหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยังไม่พอยังมาหลอกลวงเป็นความตายว่ามันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยหวงแหน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้าใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วที่ฉันมี เพียงอยากให้เธอ เห็นใจ แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยที่เคยพึงพ ใจแบบนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายก็เหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยังไม่พอยังมาหลอกลวงเป็นของตายว่ามันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยหวงแหน เป็นการตอบแทนมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยหวงแหน เป็นการตอบแทน โอ้โห เอาอีกไหมคะ พร้อมเต้นหรือยัง พร้อมเต้นหรือยัง ไหนไหนไหนขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว ซาวเสียงซาวเสียงแฟนคลับหน่อยสิ แฟนคลับใบเตยอาร์สยามขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว แฟนคลับน้องมินตราอยู่ไหนขอเสียงหน่อย แฟนคลับศิลปินคนสุดท้ายในวันนี้ พี่ปูพงษ์สิทธิ์ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว สุดยอด อ่ะ วันนี้